สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาดู ทุเรียนนะที่บ้านนะปลูกไว้ประมาณ5 ปีนะครับก็ วันนี้เราจะมาปอกเก็บจากต้นเลยนะที่บ้านนะ ทุเรียนนะดูดิ เรามาดูกันนะ นี่ โอเคเดี๋ยวผมจะตัดนะ อันนี้ต้องผูกไว้นะเพราะว่าต้องหาเชือกปอรัดไว้นะเพราะว่ามันจะร่วงนะครับก็ใครอยากกินนะมากินที่บ้านผมได้แต่ผมวันนี้ผมจะปอกให้ดูแบบสดๆแล้วก็ เก็บให้ดูแบบสดๆคาต้นนะครับ นี่นะครับเสียงดังกินได้นะพอดีเลยนะ ป๊อกป๊อกป๊อกเลยนะ ลูกมันไม่ได้ใหญ่มากนะโอ้โหดูทุกคนดู ทุเรียน แบบ ผมรอมาประมาณสัก5 ปีได้นะ เก็บกินที่บ้านเลยครับ สุดยอดอะทุกคน ดู วันนี้เราจะมากินทุเรียนกันนะแบบสดๆเลยจากต้นนะครับ เดี๋ยวเราจะ มาปอกให้ดูนะ ปอกให้ดูครับ
อ้าว
ปลูกให้ดูเลยครับ นี่บอกให้ดูแบบสดๆเลยนะครับก็ มาดูกันนะว่ามันจะน่ากินขนาดไหน ผมหาเหลี่ยมอ่ะ มุมนี้แล้วกันเอามุมนี้เลยเนาะ นี่ ตอนนี้อากาศร้อนนะผมขอถอดเสื้อสักนิดนึงนะเพราะว่ามันจะได้แบบว่า ยังไง คลายร้อนหน่อย หรือว่าใส่ดิเสื้อมันจะเปื้อนเนาะ ถอดแล้วกัน เสื้อก็ครับ ตอนแรกเสื้อตัวนี้ไม่ได้ครับนะ ตอนนี้ครับมัน นี่ครับ โอเค ผมก็ยาว อย่างอื่นก็ยาว นี่ครับ เรามาดูกันว่า มันจะน่ากินยังไง จากต้นสดๆนะครับ เนื้อหน้าพอดีนะ โอ้ เป็นไปได้ไงทุกคน ที่เราจะได้กินทุเรียนจากต้นขนาดนี้ เก็บสดกินสดครับ หาเหลี่ยมก่อน มดแดงไฟกัดเนี่ย เราจะมาปอกกันนะเตรียมตัวลงกิน เตรียมตัวอ้าปากรอกินเลย นักขายทุเรียนเก่าอะรู้ไหมเนี่ย ขอใส่ถุงมือก่อนแล้วกัน โอ้ใครได้กินนี่สุดยอดถือว่าสุดยอดเลยเนี่ย จากต้นเลยเนี่ย มันต้องใส่ถุงมือนะ ถ้าไม่ใส่ถุงมือไม่ได้นะเราต้องดูตาก่อนนะ ตามันอยู่ตรงไหนอะไรยังไงเนี่ยเราก็ต้องดูนะว่ามันจะ ส่วนไหนมันถึงจะปอกได้ ผมก็ไม่เซียนเท่าไหร่หรอกแต่ผมก็ ค่อนข้างที่จะดูเข้ามานะ เราต้องผ่าขั้วนี้ออกนะ แล้วเราจะดู อันนี้ออกว่ามันอยู่ตรงไหน
กลิ่นมาว่ะ
เอาตรงๆแล้วผมไม่ค่อยเซียน ถ้าผมเซียนนะผม ไป วางแผงขายแล้วแผงใหญ่ๆเลย นี่นะครับ เราจะมาปอกก่อน เอาตรงมันก็ปอกยากนะถ้าคนไม่เคยปอกนะ แต่ผมก็ พยายามจะปอกให้มันได้แล้วกัน
โอ
โอ้โห ขอ้จานบ้างดิ
วางไว้บนขนุนเลย
จานให้หน่อย นี่นะครับเราก็ต้องเอาทิชชู่มาห่อนะเพื่อความสะอาด นะ นี่ครับ โอ้โหดู ชิมกัน นี่ครับห่อไว้ โหอร่อยกว่าเมื่อวานอีกอะ โหอร่อยกว่า160อีกอะ อันนี้ปลูกเองนะ
ทำไมไม่ปลูกให้มันลูกใหญ่กว่านี้
มันออกปีแรกมันก็ออกลูกเดียวไง
ออกลูกเดียวด้วยทั้งต้น
ปีแรกออกลูกเดียวทุกคน
ดีนะไม่โดนพายุ
พายุมาแรงมากก่อนนั้นเนี่ยโคตรแรงอะพายุอะ อันนี้ผมแบบปอกแบบรัดขั้นตอนนะ
สำคัญเลย
ว่าผม
ขี้เกียจแล้ว <laughs> เค็มมือแก
ถ้าผมใส่ถุงมือผมงัดออกแล้ว เราต้องออกปอกแบบ ง่ายๆไงเราไม่ต้องไปปอกตามแบบสวยงามอะไรมากมายแต่เราไม่ได้ปอกให้มันเละนะเราปอกแบบ อย่างเงี้ย แล้วก็เอาทิชชู่จับ นี่ก็เป็นภูที่สองนะทุกคน โอ้โหดู
อร่อยกว่าเมื่อวาน
ภูที่สอง อันนี้ก็เป็นภูที่สามนะครับ อร่อยกว่าโล160นะปลูกเองเนี่ย ผมจะแงะให้ดูเลยเนี่ย โอ้โหดู ผมจะแงะให้ดูแบบสดๆเลยนะ ดู นี่ภูใหญ่ สุดยอดว่ะหมก ปลูกแล้วได้กินอ่ะ
โอ้โหอันนี้ใหญ่มาก
ปลูกแล้วได้กินอ่ะดู เอาทิชชู่มานะ นี่ครับ นี่
โลละ
หนึบเลยอ่ะ
98 บาท
เนี่ยดู
อืม
โลละ98
98
สุดยอดเลยอ่ะแบบปลูกแล้วได้กินอ่ะ
อร่อยกว่าเมื่อวาน
5 ปีอะรอคอยมาเนี่ย ดู นี่ไอ้แบบว่าไม่นิ่มนะ กรอบนอกนุ่มในแล้วก็เนื้อพอดีเนี่ยมีภูหนึ่งรูน้อยๆ สุดยอดเลยอ่ะเดี๋ยวผมจะกินให้ดูนะสักภูหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะกินให้ดูสักภูนะว่ามันอร่อยจริงไหม นี่น่าจะ มีแต่เป็นน้อยๆเนี่ย
ไม่ได้
อันนี้ไม่แน่ใจนะเราต้องมาดูกันนะ ปลูกทั้งทีเราต้องแกะให้หมด นี่
อืม
อ่ะชิม ให้พี่สาวชิมนะครับ
อันนี้ยังไม่สุก อันนี้ยังไม่สุกแต่ต้องกินแล้ว
มันหนึบจังวะ
เดี๋ยวเรามาชิมให้ดู
ทำไมมันอร่อยกว่าเมื่อวาน
แบบสดๆนะ
นอกหวานมันอะ
สุกด้วย
ปลูกเองมันก็ต้องอร่อยดิ โอ้โห ปลูกเองแม่งสุดยอดเลยอะ ไม่คิดว่าจะอร่อยขนาดนี้แบบว่าผมรอมาประมาณ5 ปีอะ เรามาลองชิมภูแรกกันนะ ภูสวยๆเลย
อันนั้นแหละ
ภูนี้นะสวยๆเลย โอ้โหดู โคตรหวานมันอะ นี่นะ ที่ได้มา3-4 ภู คุ้มอะ รอมาแล้วกินไปแล้ว บ้านบุ่งก็ปลูกได้นะครับ บ้านบุ่ง เนี่ยผมปลูกไว้ที่บ้านแม่ สุดยอดเลย โอ้โห ให้พี่สาวกินให้ดูนะว่ามันอร่อยไหม
ทำหน้าอะไร
หวานไหม
อืม
หวานไหม หวานมันกว่าตลาดไหมปลูกเองอะ
หวานมันกรอบ
โอ้โหขนาดพี่สาวผมยังแบบ ว่าหวานมันแล้วก็กรอบอร่อย
ซื้ออีกปะ
โอ้ สุดยอดเลย ซื้อ160แม่งไม่อร่อย
เนาะ
เมื่อวานอะซื้อ160มา2ลูกอะของเจ้าของยังไม่สุกไงวันนี้มันสุกไงก็ลองเคาะดู โคตรสุดยอดอะโอเคเรามากินอีกภูนึง ดูนะ อีกภูนึง ผมเลือกทุเรียนเกรดดีมาไงเนี่ย
ไหนปลูกเอง
พันไงเรื่องอะไรพัน
เลือกพันธุ์แบบที่ดีมาก ถ้าพันธุ์ดีมันก็แบบได้อย่างเงี้ย ผมซื้อแบบต้นน้อยๆมานะ แล้วไปเอาจากสวนมาเลยแล้วก็มาปลูก หวานมัน ถ้าแช่เย็นจะอร่อยกว่านี้นะ โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ
ไม่น่าเชื่อลูกเล็กจะอร่อย
อร่อยมาก บ๊ายบาย
155
มัน